ฉันรักคุณมาก Ich liebe sehr. ฉันยินดีที่จะช่วยคุณ Ich helfe gerne. ฉันจะแสดงรูปถ่ายให้คุณดู Ich zeige ein Foto. ฉันต้องการที่จะให้บางสิ่งบางอย่างแก่คุณ Ich möchte etwas schenken. ฉันไม่เห็นคุณ Ich habe nicht gesehen. ฉันควรจะอธิบายงานให้คุณฟังไหม Soll ich die Aufgabe erklären?